ไฟแค้น ที่ถูกสุมขึ้นภายในอก แม้ในชีวิต จะต้องเจอกับอุปสรรคมากมาย แต่ก็ไม่อาจทำให้ท้อ และหยุดหายใจได้ เพียงแค่มีใจที่แน่วแน่ และมีจุดมุ่งหมาย นั่นก็คือการล้างแค้น นี่แหละ เป็นแรงผลักดันในการเอาตัวรอด ได้เป็นอย่างดี สวัสดีครับ สำหรับวันนี้ Smart Deer จะมาสปอยหนังเรื่อง The Revenant ต้องรอด กลางผืนป่าอเมริกา กลุ่มนักล่าขนสัตว์ มอบหมายให้ฮิวแกรส และลูกชายของเขา รับหน้าที่เป็นนายพรานในการเดินทางครั้งนี้ อุปสรรคของพวกเขา คือการซุ่มโจมตีและปล้น จากชนเผ่าพื้นเมือง ทำให้กลุ่มของพวกเขา ต้องตายไปหลายคน แต่ก็ยังคงเหลือจำนวนหนึ่ง ที่สามารถเอาชีวิตรอดมาได้ พวกเขาหนี โดยการล่องเรือตามแม่น้ำไปเรื่อยๆ ในระหว่างที่กลุ่มของเขาพักแรมอยู่ แกรส ได้ออกไปสำรวจป่าใกล้ๆ แต่โชคของเขาไม่ดีนัก เขาถูกหมีแกรสลี่ทำร้าย จนได้รับบาดเจ็บสาหัส จนกระทั่งกลุ่มเขา ออกตามหาเขาจนพบ และพบว่าเขายังไม่ตาย จากสภาพของเขานั้น ไม่มีใครคิดว่าเขาจะรอด คงมีแต่ลูกชายของเขาเท่านั้น ที่เชื่อว่าปาฏิหาริย์จะมีจริง เมื่อแก๊สไม่สามารถเดินได้ พวกเขาพยายามแบกแก๊สเดินทางไปด้วย ซึ่งมันทำให้ทีมเสียเวลาเป็นอย่างมาก พวกเขาได้พิจารณาแล้วคิดว่าแก๊สไม่น่ารอดแน่ๆ เขาจึงตัดสินใจทิ้งแก๊ส ให้อยู่กับจอห์นเฟชเชอรัล ผู้เคยเป็นอาชญากร และหนีมาอยู่ในคณะสำรวจ โดยทีมเสนอเงินให้กับจอห์น อยู่เป็นเพื่อนแก๊สพร้อมลูกชายและเพื่อนของเขา จนกว่าแก๊สจะหมดลมหายใจ แต่จอห์นกลับสังหารลูกชายของแก๊ส พร้อมทั้งจับเขาฝังทั้งเป็น และทิ้งเขาไว้ตามลำพัง ท่ามกลางป่าที่ห่างไกลจากผู้คนกว่า สองร้อย ไมล์ ความแค้นที่สุมในอกจากการถูกทรยศ และถูกพรากสิ่งสำคัญเพียงสิ่งเดียวในชีวิตของเขา สั่งให้เขาจะต้องไม่ตาย แก๊สฮึดสู้และขึ้นมาจากหลุม เพื่อชำระแค้นในครั้งนี้ เขาพยายามทำทุกวิถีทางเพื่อให้รอด ท่ามกลางหิมะที่เหน็บหนาว และความโหยหิว เขาพยายามตะเกียกตะกาย ดิ้นรน จนรอด ในที่สุดแก๊สก็สามารถกลับไปถึงค่ายจนได้ เมื่อจอห์นเฟรชเรลทราบข่าวว่าแก๊สสามารถรอดกลับมาได้ เขาจึงรีบหนีไป ในสภาพที่ร่างกายไม่พร้อม แก๊สตัดสินใจควบม้าออกไปไล่ล่า จนในที่สุด เขาก็สามารถล้างแค้นจนได้สมใจที่ริมแม่น้ำเพื่อไม่ให้พลาดชมคลิปสปอยหนังดีๆ และชมคลิปอื่นๆ จากช่อง Smart Deer ก็ฝากกดไลค์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ